สวัสดีครับ ผมนายพงศธร สำลีอ่อน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เลขที่เจ็ดวันนี้กระผมจะมาพูดถึง การเลิกเหล้าเข้าพรรษา ซึ่งแขกรับเชิญของผมนั้นก็คือ
สวัสดีครับผมนายพงษ์พิสิทธิ์เอกภาพยิ่งยง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่เลขที่แปดครับ
ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการเลิกเหล้าเข้าพรรษานั่นเอง เออ การเลิกเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยครับ คุณรู้สึกยังไงกับการเลิกเหล้าของคุณอะ
เอ่อการเลิกเหล้าของผมนะครับผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่หลายๆคนก็ทำได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวของคนคนนั้นว่าคนคนนั้นเนี่ยอยากจะเลิกเหล้าหรือเปล่าครับ
แล้ว ก่อนที่คุณจะได้เลิกเหล้าเนี่ยครับ เมื่อก่อนที่คุณได้กินเหล้าเนี่ย คุณรู้สึกยังไงกับตอนที่คุณได้ดื่มเหล้าเข้าไปครับ
ตอนที่ผมดื่มเหล้าไปตอนนั้นผม ดื่มดื่มด้วยความที่อยากรู้อยากลองอะครับว่าเฮ้ย ทำไมผู้ใหญ่เขาถึงดื่มกันทำไมคนนี้เขาดื่มกันทำไมมันดื่มแล้วมันดูดีตรงไหนผมก็เลยดื่มเข้าไป พอผมดื่มเนี่ยครับผมก็รู้สึกว่ารสชาติเนี่ยมันไม่ค่อยถูกปากสักเท่าไรแล้วก็ช่วงที่ดื่มเนี่ยผมก็รู้สึกว่า สุขภาพของผมมันไม่ค่อยดีเพราะว่าร่างกายผมปกติก็ไม่ได้แข็งแรงอยู่แล้วแล้วพอผมดื่มเหล้าเข้าไปเนี่ยมันก็รู้สึกแย่มากๆเลย
แล้วช่วงแรกๆที่คุณเลิกเหล้าเนี่ยครับ คุณประสบปัญหาด้านใดบ้างไหมครับ
ก็ช่วงแรกๆที่ผมเลิกเหล้านะครับผมก็รู้สึกว่า มันแปลกๆอะครับเพราะว่าการดื่มเหล้าเนี่ยมันดื่มทุกๆวันแล้วอยู่ดีๆมันหายไปเนี่ยคนมันก็จะไม่ชินครับเหมือนกับของอย่างหนึ่งที่เราใช้มันอยู่ทุกวันเนี่ยแปรงสีฟันเราใช้มันอยู่ทุกวัน แล้ววันหนึ่งแปรงแม่งหายไปเราก็แบบแปรงหายไปไหนเราไม่ชินถูกไหมครับเราไม่ได้แปรงฟัน แล้ว <chuckles> ก็ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ครับ อ่า แล้วหลังจากที่คุณเลิกเหล้าได้เนี่ยครับ คุณรู้สึกยังไงไหมครับแบบ หลังจากได้เลิกเหล้าเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างครับ
เออหลังจากที่ผมเลิกเหล้าได้ผมรู้สึกว่าผมโอเคมากเลยนะเพราะว่าปกติร่างกายผมไม่แข็งแรงไงแล้วพอผมเลิกเหล้าได้เนี่ยมันก็ ดีขึ้นอะครับ ผมก็ กลับมาดีขึ้นนิดหนึ่ง แต่ว่า ไม่ได้ไปส่งผลร้ายต่อใครไม่ได้ไปทำร้ายใครแล้วก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ด้วยที่ผมมาดื่มเหล้าแล้วก็ตัวเองก็ไม่รู้สึกแย่ที่ตัวเองดื่มเหล้าด้วย
ก็คือรู้สึกภูมิใจในการที่ได้เลิกเหล้าไปนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมรู้สึกว่าผมภูมิใจมากเลยทั้งที่บ้านของผมก็ น่าจะภูมิใจในตัวผมที่ผมเลิกเหล้าได้นะครับ
ซึ่งผลเสียของการดื่มเหล้านะครับ ก็คือทำให้เสียทั้งสุขภาพกาย ก็คือการตับแข็งและ ขาดสติ ซึ่งจะทำให้เกิด อุบัติเหตุ และทำให้เสียหายทั้งทรัพย์สินและชีวิตนะครับ ถ้าคุณรู้อย่างนี้คุณจะยังดื่มอีกเหรอครับ สนับสนุนโดยปอนประกันชีวิต ตายเถอะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ